ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจันจะมาสอนกิจกรรมเสริมทักษะให้กับเด็กๆกันนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือให้ประสานกับสายตานะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง เป็นกิจกรรมร้อยเชือกนะคะ จะประกอบไปด้วยแผ่นกิจกรรมของเรานะคะ และก็เชือกค่ะ นะคะ โดยที่นำเชือกนะคะร้อยเข้าไปตามรูของหลอดนะคะร้อยเข้าไปนะคะจนสุดเลย แล้วดึงขึ้นมาก็จะเห็นเป็นรูปสายฝนนะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะสามารถข้ามมาร้อยอีก อ่าอีกช่องถัดไปนะคะ หรือจะร้อยสลับขึ้นลงตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ส่วนกิจกรรมที่สองของเรานะคะ เป็นกิจกรรม ร้อยหลอดนะคะ กิจกรรมร้อยหลอดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแผ่นกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีหลอดนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถหยิบหลอดขึ้นมาแล้วก็เอาเชือกนะคะ ร้อยเข้าไปนะคะ ร้อย ไป ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นสายฝน เป็นสายฝนที่มีร่มคอยบังอยู่เป็นสายฝนนะคะ ซึ่งกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆและผู้ปกครองสามารถนำไปฝึกที่บ้านนะคะ เป็นการเพิ่มสมาธิให้กับเด็กๆที่บ้านนะคะ สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ ฝากให้ผู้ปกครองและก็เด็กๆทำกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง